สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม มีนาคม เข้าสู่ปลายเดือนแล้วเรามาดูกันว่าคลิปนี้ของชาวพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับพุธกลางคืนตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ ดูซิ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม มีนาคมของชาวพุธกลางคืน พุธกลางคืนช่วงนี้ให้ระวังอันดับแรกมีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือต้องพาใครไปโรงพยาบาลระวังอุบัติเหตุและหรือต้องไปงานศพคนที่รู้จักต้องเกี่ยวข้องกับคำว่าโรงพยาบาลหรืออะไรบางอย่างให้ทำบุญลงศพคนระยะทำบุญโรงพยาบาลส่งไว้หน่อยละกันเนาะแล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรอันนี้เป็นความเชื่อนะให้หนักๆจะได้กลายเป็นเบาแล้วก็เหมือนแบกภาระรับผิดชอบอะไรหลายๆเรื่องในหลายสิ่งหลายอย่างให้ระวังการแข่งขันการฟาดฟันสูงรวมทั้งการทะเลาะวิวาทนะใจเย็นๆใจเย็นๆบางครั้งก็ปลงในเรื่องบางเรื่องแต่ทุกอย่างจะแคล้วคลาดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยช่วย The Justice ได้รับความยุติความยุติธรรมไม่ว่าจะมีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลหรือโดนเอาเปรียบโดนโกงทุกอย่างจะรับความยุติธรรมแล้วไพ่เดอะการเฉลิมฉลองก็มาแสดงว่าจะต้องมีเรื่องราวดีๆสำหรับชาววันพุธกลางคืนด้วยเช่นกันนะความสำเร็จที่กำลังรอคอยการขอแต่งงานหรือการได้เป้าตามที่เราต้องการ และที่สำคัญคือ The Sun เด็กขี่ม้าขาวมาแสดงว่าเรื่องงานเรื่องเงินหรือชีวิตปัญหาต่างๆได้รับการแก้ไขและทุกอย่างจะดีมากๆเด็กขี่ม้าขาวมาปัญหาต่างๆโชคลาภเงินทองผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือและดวงจะดีขึ้นทันตาเห็นขอแสดงความยินดีสำหรับชาวพุธกลางคืนด้วยในสัปดาห์นี้ เรามาดูวันพฤหัสบดีดูสิเป็นไงบ้าง พฤหัสบดี สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม มีนานะ นะ ชาววันพฤหัสบดี ช่วงนี้คิดไม่ตกกังวลใจยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มการทะเลาะวิวาทการมีปัญหาการแข่งขันการฟาดฟันอะไรบางอย่างรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้ามันเนิบใช้คำคำนี้เลย Justice ตัดสินใจให้เด็ดขาดหรืออะไรก็ตามรวมทั้งการโดนเอาเปรียบโดนโกงขึ้นลงขึ้นศาลก็มีสิทธิ์ที่จะชนะได้เช่นกันใจนี้อยากหาเงินเยอะๆคิดเรื่องการเงินการลงทุนมีผู้ชายที่มีอำนาจ The Emperor ไพ่จักรพรรดิ หรือเจ้าของกิจการที่เป็นผู้ชายอาจจะเกี่ยวข้องนะและมีผู้หญิง The Empress จักรพรรดินีด้วยเช่นกันนะครับอาจจะเกี่ยวข้องทำอะไรบางอย่างหัวหน้าคุณทั้งผู้หญิงผู้ชายอาจจะต้องมาเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดีอาจจะเหนื่อยใจอึดอัดใจแต่ทุกอย่างก็จะได้รับความยุติธรรมนะครับโดนใส่ร้ายป้ายสีโดนเอาเปรียบโดนโกงทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับได้รับความยุติธรรมกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะครับผมใช้คำคำนี้ได้นะครับผม